เมื่อกี้นิวก่อนละเบนอยู่ใช่ป่ะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วนิวมีท่าเซ็กซี่อะไรบ้าง
เอาให้ทำนะ
โหยไม่คิดเลยอ่ะผู้หญิงคนนี้ ทำอะไรได้บ้างแล้ว
ไฟไฟอ่ะเดี๋ยว
เบื่อ เบื่อสุด
น้องนิวมันมีอะไรแต่น้องนิวยังไม่เอาออกมาพี่รู้
เอาออกมาเลยคนดูจะได้รู้ว่ามีอะไรแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นสะโพกมี
มันอยู่ด้านในน้องนิวมันเป็นอะไร
ไฟ
อะไร
ไฟ
มีสะโพกหรือแบบ
มันอาทิตย์ครูยงอ่ะที่น้องนิวโชว์ครูจำได้ว่าที่น้องนิวโชว์เซ็กซี่ตอนนี้โชว์ให้ครูยงจิกตา
ทำอะไรไปทำอะไรไป ทำอะไรไปเอามาใช้เดี๋ยวนี้
นะ นิวก็มีนะ
ไม่ได้ทำนะทำหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ
เอาแบบ สะโพกได้ไหม
อย่างนั้นแหละ
เอานี้เอานี้ อันนี้เลยเอานี้เลย
รอให้ทำมานานแล้วอย่างเงี้ย
โอเคอันนี้เลยเอานี้เลยนะอันที่สองอ่ะเดินเดินขึ้นมาเลยช่วงที่เขากำลังไปเพลงที่เขาร้องอยู่เนี่ยนะ
อะไร ไฟไฟ
เพราะว่าเธอมีค่า
หนูก็เดินตอนเพราะเธอมีค่ากัน
เธอมีค่าเกินใครไฟไฟไฟ
Fly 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 just for you
เซ็กซี่สุดเลยในชีวิต
demand for a girl like you.
แล้วพออันนี้ก็พออันนี้บี